เจอกันอีกแล้วค่ะ ธรรมะสวัสดีนะ อ่ะ กลับมารู้ลมกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ขณะนี้เรารู้สึกลมไหม รู้สึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกไหม ตรงนี้นะคะ ทั้งชีวิตเรานี่นะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงลมสุดท้ายเราก็ต้องรู้สึกลมนะ เพราะว่าลมคือชีวิต ลมหายใจนี่คือชีวิตนะ เราจะมีโครงการอะไรมากมาย เป็นบุคคลสำคัญมากมาย ยิ่งใหญ่มากมาย ยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งขนาดไหน จบที่ลมหายใจนะ ลมหายใจเท่านั้นนะที่หมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์หรือความร่ำรวยความยิ่งใหญ่มหาศาล ถ้าเราไม่มีลมหายใจแล้วก็จบเลย เป็นแค่ท่อนไม้และท่อนฟืน เห็นไหมคะ เห็นไหม ตัวเรานี่นะ มีค่าอยู่ที่ลมหายใจนะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านบอกว่า เมื่ออยู่กับอานาปานสติอยู่เสมอเสมอตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงหัวถึงหมอนนะ ย่อมไม่ห่างจากฌาน คำว่าจิตนี่นะ คำว่าท่านบอกว่าจิตจะไม่ห่างจากฌาน จิตหรือสติอันเดียวกันนะ นะ จะใช้นามก็ได้นะคะ จิตก็ได้หรือสติก็ได้เมื่ออยู่กับลมหายใจเสมอเสมอบ่อยๆ ย่อมไม่ห่างจากฌาน ฌานก็คือสิ่งที่รู้ข้างในเราเนี่ยนะ ตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้านะ ไม่ได้รู้อย่างอื่นนะ ไม่ได้รู้ข้างนอกนะ รู้อะไรมากมายทั่วจักรวาล ได้ปริญญามากมายไม่รู้กี่ใบ แต่ไม่เท่ารู้สึกตัว รู้ลมหายใจ รู้เวทนา รู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายนะแล้วมันจะป้องกันไม่ให้เราทำผิดนะ ไม่ทำผิดทางมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมด้วย อันนี้นะ ความเมตตากรุณามหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะ พระองค์ให้พวกเราเนี่ยอยู่กับอานาปานสติย่อมปลอดภัยแน่นอน ปิดอบายภูมิด้วยนะคะ ขณะที่เราอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาเนี่ย เมื่อเราหมดลมเนี่ยนะ ลมหมดจากตรงนี้นะปิดอบายภูมิเลยนะ สมมติว่าไม่เข้าสู่สุญญตานะ เราก็มาเข้าท้องมนุษย์ด้วยกัน เราก็เป็นมนุษย์ที่มีศีลสมบูรณ์ ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ด้วย เห็นไหม การอยู่กับลมนี่นะ ปลอดภัยที่สุด เป็นวิหารธรรมนะคะ เป็นวิหารธรรมที่พระพุทธองค์ท่านก็บรรลุธรรมเพราะอานาปานสตินี่แหละค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆ ไหนๆก็เกิดมาแล้วนะคะ เกิดมาชาตินี้แล้วเนี่ย ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอเสมอนี่นะ จิตย่อมไม่ห่างจากฌาน ฌานในที่นี้คือการเจริญฌาน คือมีสติสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า จากปลายเท้าถึงศีรษะ ใหม่ๆนี่ก็มีคนถามว่า ทำไมดูลมแล้วยากมากเลยไม่เห็นลม ก็เป็นธรรมดานะคะ เรายังไม่ชิน เพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ถ้าเราไม่สนใจลมเนี่ย เราก็จะส่งจิตออกอยู่ตลอดเวลา จิตก็ส่งออก ไปเห็นเรื่องข้างนอกหมดเลย เพ่งโทษคนอื่นหมดเลย ตัวเองดีหมดคนอื่น ชั่วหมดนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็มีโอกาสทำชั่วทางมโนกรรม วจีกรรม และกายกรรมอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครที่ไม่อยู่กับลมหายใจนะ เห็นไหม ในเมื่อพระพุทธองค์ให้แล้ว ประทานให้มาแล้ววิชาอานาปานสติ พวกเราที่เป็นลูกๆทั้งหลายนะคะ เป็นสาวกทั้งหลาย จงน้อมสดับรับฟังโยนิโสมนสิการดูว่า เออ อานาปานสตินี่มันจะยากขนาดไหนนะคะ ก็ด้วยการเอาสติ เอาความรู้สึก เอาจิตเข้ามารวมกันอยู่ที่นี่ รู้จมูกทั้งสองข้าง ใหม่ๆจะยาก ทีนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ หายใจยาวๆเลย หายใจให้เต็มปอดนะคะ แล้วก็อัดไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ปล่อยออกมา ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นสัมผัสลมตรงนี้ กลั้นลมหายใจเลยนะคะ เวลาหายใจเข้าน่ะ นี่นะคะ กลั้นแล้วก็ปล่อยออก ทำอีกนะคะ นะ ลมสูดลมให้เต็มปอดแล้วก็กลั้นไว้แล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่า ร่างกายของเราเกิดความร้อนนะคะ เกิดพลังงาน เพราะอะไรลมนี่เลยค่ะ มันไปกวนอนุสัยกิเลสที่อยู่ข้างในนะ อนุสัยกิเลสคือกิเลสที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาติ ที่มันนอนอยู่ในขันธสันดาน ขันธสันดานเนี่ยมันก็จะอยู่ทั่วร่างกายแหละ เพราะว่าร่างกายเราทุกส่วนเนี่ยที่มันรู้สึกอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นจิตทั้งนั้นเลย มันเป็นนามธรรมนะคะ มันมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็น แต่เรารู้สึกได้ว่า ไปแตะตรงนี้ จะหยิกลงไป เออเจ็บ หยิกตรงนี้ก็เจ็บ หยิกตรงนี้ก็เจ็บเนี่ย ถ้าที่ไหนมันมีความรู้สึกว่ามันเจ็บ มันปวด มันอะไร อันนั้นเลยค่ะ มันยังมี จิตอยู่นะคะ จิตที่รับรู้ หรือว่าวิญญาณนะ หรือธาตุรู้ที่มันรับรู้รับทราบได้ทั่วร่างกาย ฉะนั้น เราไม่ สามารถที่จะไปหยิกไปหยิบโน่นโน่นนี่นี่ให้รู้สึกตัว แต่เราอาศัยลมนะคะ สูดลมเข้าไปเลยนะคะ สูดเข้าไปแล้วก็เบ่งออก สูดเข้าไปแล้วก็เบ่งออก ทำอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่หัว ตื่นนอนมาจนหัวถึงหมอนกลางคืนก่อนจะหลับ รับรองเลยว่ากรรมฐานนี้ พวกเราหลุดพ้นจากความคิดตรงนี้แหละ ความคิดปรุงแต่งเนี่ยเป็นสังขาร มันเป็นสมุทัยนะ ความคิดมันอยู่ในสมองตรงนี้นะ มันจะอยู่ในสมองเนี่ย ส่วนไหนส่วนไหนเราก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลมัน แต่คิดมันอยู่ในสมอง ความรู้สึกเนี่ยมันจะอยู่ทั่วร่างกาย ที่พระพุทธองค์ท่านปรารถนาให้เราทำอานาปานสติ เพราะให้เราไปรับรู้ความรู้สึกว่าพอลมเข้าไปมันจะรู้สึกเป็นยังไง ซ่าซาบซ่านทั้งตัว รู้สึกว่ามีพลังงานอะไรไหลอยู่ พลังงานลม ดินน้ำลมไฟ ไฟก็ร้อนร้อนอุ่นๆ ลมก็มันจะเคลื่อนไหว ถ้าน้ำก็มันจะเชื่อมประสานทุกส่วนของร่างกายให้เข้าด้วยกัน ส่วนดินมันก็จะทำให้เป็นก้อนเป็นกลุ่มอย่างเช่นก้อนเนื้อทั้งหลาย ก้อนไขมันทั้งหลายนะคะ เป็นกระดูกทั้งหลายเนี่ยมันเป็นธาตุดินเห็นไหมคะ ดินน้ำลมไฟเหล่านี้อาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นธาตุสีที่ประกอบเป็นรูปนี่นะ ที่ไม่มีตัวตนด้วย พอมันเราลอกเราลอกเอาหนังออกเนี่ยนะ ลอกเอาหนังออกเนี่ย มันก็จะเป็นก้อนเนื้อเละๆที่มีเลือดมีไขมันอะไรน่าเกลียดมากนะคะ ลอกออกเนี่ย ก็เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมที่เขาชำแหละ สัตว์ทั้งหลายน่ะ หรือแม้แต่มนุษย์ที่เขาชำแหละให้ดูน่ะ นะคะ ที่ ไม่ว่าจะฝ่ายผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่กุมารเวทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอมา แหกมาชำแหละอะไรเนื้อทั้งหลายเอาเนื้ออะไรออกเนี่ย มันก็เป็นอสุภะดีๆนี่เอง แต่ที่มันสวยมันงาม เพราะว่ามันมีหนัง หนังนี่แหละ บางๆนี่นะ มันจะหุ้มอะไรที่น่าเกลียดไว้ทั้งหมดเลย มันเลยดูดี คนเรามันหลงหนังนะทุกวันนี้นะ หลงหนัง หลงว่าให้หนังสวย ให้หนังขาว ให้หนังผ่อง ให้หนังใสอะไรกันแล้วแต่ ไปตัดไปแต่งไปต่อเติมไปอะไรเสริมจมูกเสริมนั่นเสริมนี่เสริม ทุกอย่าง เพราะหลงนะคะ อันนี้หลง ถ้าใครตายไปเพราะตอนหลงนี่นะ เป็นเดรัจฉานเลยนะ เข้าสู่ท้องหมาท้องแมวท้องสัตว์เดรัจฉานที่ขวางโลกอยู่ เดรัจฉานคือผู้ขวางโลก นะคะ ยังมันอยู่ในทุกขติภูมินะ แต่เราจะตัดได้ไงกลับมาที่ลมเลย ถ้าเราอยากจะสวยอยากจะงามอยากจะหล่ออยากจะร่ำรวยอะไรจากแม้แต่อยากมีอารมณ์เพศอารมณ์ความรู้สึกทางเพศ รีบกลับมาที่ลมเลย อัดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ความปรารถนาทั้งหลายตัณหาทะยานอยากทั้งหลายมันจะค่อยๆอ่อนกำลังลง อ่อนกำลังลงมันจะเกิดมาเป็นเวทนานะคะขณะที่เราสูบลมเขาเนี่ย แล้วก็ออกมาเนี่ยมันจะเห็นความรู้สึกร้อนวูบวาบวูบวาบวูบเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วก็มันก็จะดับไปมันจะละออกมาเป็นพื้นผิวตามพื้นผิวของจิตนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าแล้วก็ดันออกมา สูดลมหายใจเข้าดันมา จะรู้สึกโกรธ ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ กลับมาที่ลม รู้สึกน้อยใจก็กลับมาที่ลม รู้สึกกลัว กลัวโน่น กลัวนี่ กลัวผี กลัวอะไรก็แล้วแต่ กลัวเขาไม่รัก กลัวอะไรทั้งหลาย สูดลมเลย กลับมาที่ลมเลยนะคะ ถ้ารู้สึกมีสติรู้สึกตัวอยู่กับลมเนี่ย สิ่งที่เรากลัวทั้งหลาย มันจะค่อยๆอ่อนกำลังลง อ่อนกำลังลงก็ดับไปนะคะ ดับไป มันจะต้องเกิดดับ เกิดดับอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นเวทนา ใหม่ๆนี่จะเป็นทุกเวทนานะ ทุกความไม่สบายของขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละ เจ็บปวดรวดร้าว ในร่างกายกระดูกกระเดี่ยวอะไรนะ เจ็บปวดรวดร้าวหมดเลย นั่งนานๆ หัวเข่าก็เจ็บ เอวก็เจ็บหลัง ยิ่งใครนั่งแล้วก้มนะ มันจะเจ็บหลังและเจ็บท้ายทอยตรงนี้ ต้องนั่งตัวตรงนะคะ ไหล่ต้อง ยกขึ้นนะคะ ให้ไหล่ยกขึ้น ให้หลังตรงคอตรงนะคะ นั่ง อย่าก้ม อย่าหลังงอนะคะ ตัวตรงหลังตรง ทำให้ไขสันหลังเนี่ยมันตรง เพราะว่ามันจะมีผลต่อ อนาคตของเรานี่แหละ ถ้าเรานั่งก้มบ่อยๆนะ นั่งก้มบ่อยๆเนี่ย มันจะงอลงงอลง งอนานเข้านานเข้าเนี่ยก็ยืดไม่ได้นะ บางคนคอเอียงเลย นั่งกรรมฐานนานคอเอียงเลย ต้องคอตรงหลังตรงนะคะ เพื่อสุขภาพด้วย เพื่อสุขภาพขันธ์ที่หนึ่งด้วย แล้วก็เพื่อให้จิตของเราตั้งมั่น การนั่งหลังตรงคอตรงเนี่ย จิตหรือสติของเราจะตั้งมั่น ไม่เกิดความเกิดเวทนารุนแรง ทีนี้เราก็กลับมาที่ลมเลย สูดลมเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา รับรองเลยนะคะ สิ่งที่มันเกิดอยู่ในอกในใจของเราเนี่ย มันจะค่อยๆดับไป ดับไป ดับไป อ่อนกำลังลง อ่อนกำลังลง แล้วเราจะอิสระจากทุกข์เลยนะคะ ทุกข์ทั้งหลายที่มันอยู่ในใจเนี่ย ความน้อยใจ ความผิดหวัง ความ เครียดแค้นชิงชัง ความโกรธ ความโลภ ความหลง หลงคิดถึงใครบางคน หลงเงิน หลงทอง หลงหน้า หลงตา หลงกินกามเกียรติทั้งหลาย มันจะอ่อนกำลังลง อ่อนกำลังลง แล้วก็ดับไป ตัวใหม่ขึ้นมาแทนแล้วมันก็จะดับไป มันจะเกิดแล้วก็ดับ ถ้าทุกเวทนานะเกิด แล้วก็ทุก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 สักพักแล้วก็ดับไป ถ้าสุขเวทนาเกิดมาแล้วก็ดับเลย สุขนี่จะดับไว ถ้าทุกเวทนาก็เกิด แล้วก็ทุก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 ก็ดับไป อยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็มองหรือเฝ้ามองเฝ้าสังเกตอยู่เสมอเสมอ เมื่ออะไรกระทบหู รู้สึกไม่ดี รีบมาที่ลมเลย เมื่อตาเราไปเห็นอะไรที่ไม่สบอารมณ์ รีบมาที่ลมเลย เมื่อใจของเรากระทบสิ่งที่ไม่ดีมา รีบมาที่ลมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างในอายตนะทั้งหกคือ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจที่ไม่ เป็นอายตนะภายในเนี่ยนะถ้ามันมาถูกกระทบด้วยอายตนะภายนอกเนี่ยถ้ามันเกิดเวทนาหรือเกิดอารมณ์เนี่ยเกิดความรู้สึกรีบกลับมาที่ลมเลยนะคะเพราะลมเนี่ยจะเป็นยาวิเศษมาก จะเป็นยาชานะคะจะทำให้อารมณ์ที่ไม่สบอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันค่อยๆอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังก็ดับไปแม้แต่อารมณ์ดีอารมณ์ความใคร่ความตัณหาทะยานอยากอยาก นะมีภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหาเนี่ยตัณหานี่เป็นสมุทัยนะคะเป็นต้นตอของทุกข์เลยนะอยู่ตรงเนี้ยก็อยากนู่นอยากนี่อยากสารพัดแม้แต่กามราคะก็เป็นความอยากถ้ากลับมาที่ลมนะถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศหรืออะไรก็แล้วแต่กลับมาที่ลมเลย นะคะสูดลมเข้าสูดลมออกนี่มันจะค่อยๆอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงอ่อนแล้วก็ดับไปตัวใหม่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นก็รู้สึกว่ามีความอยากก็กลับมาที่ลมก็อ่อนกำลังลง ก็ดับไปอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วเพื่อนจะพบความอิสระจากทุกข์ อิสระจาก ตัณหาทะยานอยาก อิสระจากกิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนสำคัญนี่นะเป็นคนสวยคนรวยคนหล่อคนเก่งนี่นะค่าเก่งค่าแน่อะไรมันก็จะหายไป ความเป็นตัวตนตรงนี้แหละค่ะมันจะหมดไปแล้วเราก็จะอิสระจากทุกข์ใครจะทำดีกับเราเราก็ไม่เป็นไร ใครจะทำชั่วกับเราเราก็ไม่เป็นไรใครจะ เสียดแทงเราด้วยคำพูดวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมเราจะไม่เดือดร้อนอะไรทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทุกข์กับมันนะคะด่าเราต่อหน้าต่อตาเราก็ไม่ทุกข์ นะจะทำอะไรกับเราเราก็ไม่ทุกข์เพราะว่าจิตของเราเนี่ยไม่ยึดว่าตัวนี้คือตัวตนของเรา เราเห็นว่าตรงนี้คือเป็นแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นเองคนอื่นก็เหมือนกัน สมมติคนอื่นถูกด่าเนี่ยเราโกรธไหม คนอื่นถูกด่าเนี่ยเรายังไม่โกรธแต่พอเขามาด่าเราเราโกรธเนี่ยแสดงว่าเรามีตัวตนอยู่ เนี่ยเราก็กลับมาที่ลมหายใจกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเสมอเสมอเนี่ยนะ สิ่งที่ความเป็นตัวตนเนี่ยมันจะค่อยๆสลายไปสลายไปสลายไปเห็นเป็นเรื่องธรรมดาว่าตัวเรานี่ก็เหมือนคนอื่นเข้ามาด่าแล้วก็ไม่โกรธเหมือนกัน คนอื่นโดนด่าเรายังไม่โกรธแทนเขาตอนนี้เขามาด่าเราเราก็ไม่โกรธเหมือนกันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันเกิดจากข้างใน มันไม่ได้เราไปวางมันเองนะมันเกิดจาก แรงลมหรือว่ากำลังอานาปานสติเนี่ยเข้าไปทำปฏิกิริยากับอนุสัยกิเลสอุปกิเลสหรือว่าอาสวะกิเลสทั้งหลายที่มันนอนเนื่อง ในใต้จิตใต้สำนึกเนี่ยนะในขันธสันดานนะให้มันผุดขึ้นมาเป็นเวทนาแล้วก็ดับไป ให้มันผุดขึ้นมาเป็นเวทนากระดับไปมันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตั้งแต่ตื่นนอนถึงหัวถึงหมอนตื่นนอนหัวถึงหมอนอยู่กับลมหายใจรับรองอิสระจากทุกข์แน่นอนจิตอิสระจากทุกข์เนี่ยไม่ต้องเป็นอะไรเลย นะไม่ต้องมาเป็นโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์อะไรไม่เป็นอะไร ไม่ต้องเป็นชีเป็นพระ เป็นแค่ธรรมดาเป็นสภาวะ อากาศธาตุธรรมดาเป็นดินน้ำลมไฟประกอบกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาถึงเวลามันก็จะสลายไปตายไปตามกาลเวลาเราก็ไม่กลัวมันด้วยจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่กลัว นะความมืดความอะไรมันก็ไม่กลัวละผีเผลออะไรก็ไม่มีละเพราะว่าในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้จะไม่มีผีนะคะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นะคะลองทำดูนะคะอานาปานสติเนี่ยตัดความกลัวได้เลยนะคะไม่มีละความกลัวไม่มีเลยความกลัวเป็นกิเลสนะคะเป็นความหลงนะคะฉะนั้นทำอานาปานสติตัดความกลัวได้ค่ะสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีนะคะด้วยความปรารถนาดีค่ะจากแม่ชีธรรมดาธรรมดาค่ะ